สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชยานะครับ วันนี้พามาชมที่ตำบลสันป่ายางนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เส้นเมื่อกี้ที่ผมขับรถมาก็เป็นทางหลวง สามศูนย์ศูนย์เก้า ครับ แม่ริมบ้านไร่นะครับผมก็มีรถประจำทางผ่านตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางถนนหลักของหมู่บ้านนะครับ ที่จะเข้าไปวัดหนองก๋ายนะครับ พันสามร้อย ปีหรือขึ้นวัดพุทธบาทสี่ร้อยนะครับ แต่เราจะแยกขวามือนะครับ ก็เข้าไปตรงนี้อีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็น่าจะถึงที่ดินนะครับ ก็แถวนี้ก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะครับ สองข้างทางนะครับ ก็มีไฟฟ้ามีน้ำพร้อมนะครับ ก็ผ่านตรงหน้าที่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ที่ผืนนี้ที่ผมจะพาชมนะครับ ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรนะครับผม ห่างถนน สามศูนย์ศูนย์เก้า แม่ริมบ้านไร่ก็ แปดร้อย เมตรนะครับ ก็สองข้างทางนะครับ ก็มีบ้านชาวบ้านอยู่นะครับ ก็มีบ้านคนต่างจังหวัดที่มาปลูกบ้านแบบไว้เกษียณหรือว่าไว้พักผ่อนอะไรก็มีครับ ด้านซ้ายมือก็ใช่นะครับผม ที่เป็นรั้วสีขาวๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นโฉนดนะครับผมที่ผมจะพาชมเป็นนสสี่จคุดแดงนะครับโฉนดแบบทั่วไปนะครับผมคุดแดงเนาะ ก็เราก็เลี้ยวขวาเข้าถนนถนนดินอีกประมาณร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวก็ถึงที่ จริงๆถ้าตัดหญ้าสองข้างทางเนี่ยถนนจะกว้างนะครับ พอดีไม่ได้ตัดหญ้ากันนะครับ ก็เลยจะดูเหมือนจะแคบนะ แต่ไม่แคบนะครับ ตรงนี้ ตรงกอไผ่กับแนวรั้วนะครับผม ก็พื้นที่ก็จะอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นที่มีรั้วลวดหนามนะครับ ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟฟ้าก็ผ่านหน้าที่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินเขาขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ไม่ชันมาก ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ และอีกด้านซ้ายมือตรง ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ติดถนนสองด้านของที่ดินนะครับ พื้นที่ก็เป็นสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ครับผม ก็เดินชมพื้นที่ครับ ก็เพิ่งให้คนมาตัดหญ้าไปนะครับ ประมาณสองวันสามวันที่แล้วนะครับ พอปล่อยรกไปเลยนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ ครับผม ก็แนวที่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะทำเป็นผังที่ดินแล้วก็รูปโฉนดลงไว้ให้ชมนะครับ ว่าพื้นที่หน้าตาจะเป็นแบบไหน แต่ก็เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ชมอยู่ครับผม ก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะห่างตลาดสดสันป่ายางนะครับ ตลาดสดก็มีตลาดนัดอะไรด้วยนะครับ ก็สองกิโลเมตรนะครับ หรือว่าตลาดแบบไม่ไม่เยอะมาก คนไม่เยอะมากนี่ก็ประมาณแปดร้อยเมตร ก็ตรงวัดสันป่าตึงก็มีตลาดนะครับ ร้านค้าขายของชำนี่ก็มีเยอะเลยนะครับ ที่ผืนนี้ห่าง วัดพุทธบาทสี่ร้อยสิบแปดกิโลเมตรนะครับ วัดหนองก๋ายนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ปีนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับที่ ครับผม ก็ที่ก็ลองชมดูนะครับ ที่กำลังตัดหญ้าไปนะครับ จะเห็นแนวชัดเจนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ครับ ก็เป็นแนวรั้วที่ปักไว้นะครับ แนวที่ตัดหญ้าไปนะครับ พื้นที่จะมองง่ายๆเลยนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งไร่นะครับ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เอกสารเป็นโฉนดพร้อมโอนนะครับ ก็โอนได้เลยทันทีนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับ พื้นที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมติดถนนหน้ากว้างประมาณนี้ครับ ติดถนนสองด้านเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบของพื้นที่นะครับ โดยรอบหมู่บ้านนะครับ จากตรงจุดของที่ดินนะครับ ว่าห่างชุมชนขนาดไหนหรือว่าประมาณยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สอง สี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ตรงที่มองเห็นไกลๆด้านหน้าเมื่อกี้นะครับ จะเป็นวัดหนองก๋ายนะครับ ทางนู้นนะครับ ที่สีเหลืองๆนะครับ ครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกท่านฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่นะครับ ผมจะจัดสรรหาที่ดินสวยๆราคาดีๆมาให้ชมนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ